ตรงไหม
นี่เขา
เออมันน่าจะเป็นรุ่นเดียวกันนะสีเดียวกันด้วย
ไอ้มัน ของมันอยู่แล้วเนี่ย
เออ
อันนี้มันจะมีอยู่ในรูเหมือนกัน
ตรงไหมรูตรงไหมอยู่แล้ว
ของแค่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็นของเขาแน่นอนสีมาใช่เลยอ่ะ ยี่ห้ออะไรนะอีกที
อ่ารุ่นนี้มันมีมันผลิตอยู่สามยี่ห้อ นะมีผลิตฟูเชงแล้วก็ พี เอ็ม
อ๋อ
แล้วแต่ถ้ามันแล้วแต่มันผลิตเนี่ยเนี่ยผลิตข้างนี้ก็ได้ที่โอแม็กก็ได้ตรงนี้ก็ได้
อืม โอเค
แต่อะไรตัวนั้นน่ะลูกสูบอ่ะใช้ได้แหวนใช้ได้ เอานะ
อ่าฮะเก็บไว้เป็นอะไรได้
เอาใช้ตรงนี้ได้ ไอ้นี่หมดเนี่ยมันร้อยยี่สิบเหมือนกัน
อันนั้นอะไรครับ
มันใช้รุ่นร้อย
พูม่าเอ๊ะยี่ห้ออะไรพูม่าใช่ไหม
เออที่มันใช้ได้เนี่ยลูกลูกสูบมันใช้ร้อยยี่สิบเหมือนกัน
มาใช้กัน อ๋อลูกสูบใช้กันได้
ไอ้นี่เราโยนเนี่ย ผม
วิธีทดสอบก็คือหมุนอันนี้นะแล้วก็มือมือมืออุด
ซ่อมมาบ่อย ไอ้ที่ผมบอกว่าบางคนมันคงขี้เกียจก็คือ ไอ้นี่เขาก็บอกว่าบางทีไอ้เนี่ยที่ผมบอกว่าคือ ไอ้นี้ไม่ใช่ช่างแบบนั้นนะผมก็เลยบอกได้ถ้าตีเขาเราเกียจรื้อผักเราก็ใช้ยวงในนะครับใส่เสื้อตรงนั้น
อืม อืม
แต่ว่าบางมันกลายเป็นการงานยากไง
อันนี้ลมดูดเข้าเนาะรูนี้สอนรู
เออเข้าเข้าอันนี้สั่งเลยใส่กองฝั่งนี้ฝั่งนี้ลงท่อแล้วก็มีอันนี้ผมยังไม่ได้ขันนะเนี่ยนี่ไปดูดีดิ
สามหัว นี่ลมออก ลมออก
ตัวผมยังไม่ได้ขันแน่นอน
ถ้าอยากรู้คือปั่นดูใช่ไหมใช้ทางงาน
อ่าเนี่ยเอาแค่ปั่นนี่เอา
นี่ นี่ อืม นี่ใช้ได้แน่นอน
เออเออมันมันก็มีแรงอัดมันมีพวกนี้มันก็มีแรงอัด
<laughs> นี่ อ่าใช้ได้ใช้ได้ test test ต้องอย่าลืมใส่น้ำมันเครื่องครับใส่น้ำมันเครื่อง ไอ้นี่เป็นช่อง กรองอากาศสามารถแปลงใส่เป็นกรองรถสิบล้อได้ ก็จะทนขึ้นอีก โอเค จัดไป
เอาไอ้ไอ้